สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วเช่นเคยคนเดิมนะครับ Mas วันนี้จะมาทำคอมมานโด โอเคครับ เรามาดูคอมมานโดกันหน่อย คอมมานโดครับ โหมดเดี่ยวเท่านั้นนะครับ ยศแพลตตินัมขึ้นไป ไม่สามารถไปเล่นโหมดทีมได้นะครับ ไม่ให้เพื่อนเพื่อนแบกไม่ได้นะครับ โหมดเดี่ยวเท่านั้น แล้วก็ต้องยศแพทขึ้นไปด้วย สำหรับ ID นี้นะ ผมทำมา 49 ตาละ อีกตาหนึ่งผมก็เลยมาอัดคลิปให้ดูนะครับ โอเค เริ่มกันเลย map ที่ผมแนะนำสำหรับคอมมานโดนะครับ ไม่จำกัดนะครับ เพราะว่าใคร ใครถนัด map ไหนก็เล่น map นั้นเลยนะครับ แต่ผมเล่น Sanhok กลางวันนะครับ เพราะว่าผมต้องการให้ ตามันเร็วนะครับ เพราะว่ามันแค่ 20 นาทีเองมันก็ชนะแล้ว เอ้ย 20 นาทีมันก็จบแล้ว สำหรับโหมดในการเล่นนะครับ ไม่ว่าใครจะเล่น FPP หรือ TPP นะครับ มันก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดเลย บางคนชอบ F บางคนชอบ T นะครับ แต่ข้อแตกต่างของ F กับ T ก็คือ ยศพอมาถึงยศแพลทินัมอะ FPP มันไม่ค่อยมีบอทละ แล้วก็ คือเราจะยิงเขาได้ก็ต่อเมื่อเขาเห็นเรา เราเห็นเขาอะไรเงี้ย คือ ถ้ามีของอะเราก็มีของเขาก็มีของอะสู้กันอะ มันก็โอกาสชนะมันก็ครึ่งๆอยู่แล้วครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่ได้ใส่ของละสักอย่างนะครับเพราะว่าคอมมานโดเนี่ยเขาห้ามใส่ของเนาะก็รู้ๆกันอยู่หมวก ก็กระเป๋า3อย่างห้ามใส่นะนอกนั้นคุณ ใส่อะไรก็ได้หมด ไม่ว่าจะเป็นชุดพราง ghillie suit อะไรเงี้ยใส่ได้ แล้ว FPP นะครับ โอกาสยิงสเปรย์ถ้าเขาเห็นเราเราก็เห็นเขาสเปรย์สู้กันเนี้ย โอกาสชนะมันน้อยนะครับ คือคอมมานโดเนี่ย เราสามารถโดนกระสุนศัตรูได้ประมาณ 3-4 นัดเท่านั้นนะครับ ก็เดี้ยงแล้ว ถ้าโดนครบ 4 นัดก็คือตาย อันนี้เมืองที่ผมเลือกลงก็เป็นไปน่าน เมืองน่านของเรานั่นเอง ผมจะลงฝั่งที่มันติดแผ่นดินใหญ่นะครับ ทางขวานะครับ เพราะว่า มันจะมีรถคันหนึ่ง แล้วก็ผมจะฟาร์มอยู่ฝั่งเดียวนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผมจะไม่ข้ามไปเลย เพราะมันอันตรายครับ ผมเลือกลงโดมตรงนี้นะครับ เพราะว่าจะได้มองเห็นซ้ายกับขวาว่าปืนมันอยู่จุดไหนบ้างนะครับ ไม่สามารถตั้งเก็บ auto ได้นะครับ ต้องเก็บเองนะ ค่อยๆเก็บนะครับ หมวก เกราะกระเป๋า หากเราพลาดนะครับ เราพลาดไปเก็บจึ๊กเนี่ยปืนมันชอบวางอยู่กับกระเป๋าอะไรเงี้ยใช่ไหม ถ้าเราพลาดปุ๊บ คือ โมฆะนะครับ ตาเนี้ยถือว่าโมฆะเลย ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไร quest เนี่ยมัน fail ไปแล้วนะครับ สรุปก็คือเราห้ามพลาดไปเก็บหมวกเกราะกระเป๋าเด็ดขาดนะครับในตานั้น ไม่ใช่ว่าเราเก็บทุกอย่างแล้วก็เหลือตัวสุดท้าย1ต่อ1แล้วเราไปถอดออกแล้วไปยิงเขาเงี้ยก็ไม่เกี่ยวไม่ได้นะครับ fail นะ fail นะครับ ปืนที่ผมแนะนำนะครับ มันเป็นปืนตระกูลลูกเขียวนะครับ เพราะว่าปืนตระกูล 7.62 เนี่ยมันพกได้น้อยนะครับ ยาก็ผมก็จะพกไปอันเดียวเท่านั้น เพราะว่า คือ มันแทบจะไม่ได้ใช้นะครับ ยา เพราะว่าถ้าเราโดนเห็นตัวหรือว่าเขาเห็นตัวเรา ยังไงมันไม่มีโอกาสที่2ครับ เดี๋ยวเจอคน ไม่มีโอกาสที่2คือ เหมือนจะเป็นบอทนะ คือเขายิงเราอะ แค่เสียดเสียดเราก็ตายแล้ว คือสรุปก็คืออยากให้เขาเห็นตัวเราเด็ดขาดนะครับ มันต้องเป็นแบบสายซุ่มอะไรอย่างเงี้ยครับ ออกไปทางแนวทำลองกินไก่ แต่เราสามารถยิงคนได้นะลองกินไก่สามารถพกยาได้เยอะเพราะกระเป๋ามีสูงเนาะแล้วก็ แต่เนี้ยไม่มีกระเป๋าแต่เรายิงคนได้นะประมาณนั้นสลับกันเงี้ย ปืนที่แนะนำนะเป็นปืนลูกเขียวนะเพราะว่าถ้าปืน 7.62 ลูก 7.62 นะมัน บรรทุกได้น้อยเนาะมันแล้วเรามันเกมมันยาวครับตัวเกมมันยาว เรายิงคนหนึ่งเราไม่สามารถไปเก็บของเขาได้นะครับ ในช่วงกลางเกมนะครับถ้าใครเล่น map ปกติที่จบที่ 30 นาทีนะครับ คือ ยิ่งห่างนะครับมันเป็น map ยิ่งห่างแล้วก็ เวลาเรายิงไปเงี้ยแล้วก็เราไม่สามารถเก็บของได้นะครับเจอตัวนึง เนี่ยมันเป็นการยิงที่แบบ แต่ถ้าดูนะครับคือมันเป็นการยิงที่เรายิงเขาฝ่ายเดียวนะครับไม่ใช่ว่า เขาก็ยิงกลับมาอย่างงี้ไม่ใช่นะครับคือถ้าเขายิงก็ยิงกลับมาเราก็เดี้ยงนะฮะ มันเป็นการยิงแบบ ฆาตกรรมแบบ คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ ห้ามให้ศัตรูยิงสวนมานะเราต้องหาจุดหามุมนะครับหาเหลี่ยมตัวเองนะ ใครถนัดปืนอะไรนะครับปืนขอให้เป็นปืนคู่ที่มันแบบถ้าด่านกว้างๆหน่อยอย่างทะเลทรายเอลเกอร์เนี่ย ก็ อีกปืนหนึ่งก็แนะนำเป็นสไนนะพกได้ไม่แค่10 นัดนะมั้งครับ ลูกกระสุนสไนมันไม่สามารถพกได้เยอะนะครับ ส่วนกระสุนเขียวนะพกได้ประมาณ100 100กว่าเล็กน้อยนะครับถ้าใครเอาระเบิดไปด้วย สำหรับตัวผมเองนะผมจะตั้งเป็น ของที่ผมตั้งนะครับคือยากลางนะครับ First Aid 1 อัน ยากระป๋องสีส้ม 1 อันแล้วก็ ยาโค้ก2 อันตรงนี้ไม่มีรถนะครับความจริงตรงนี้ต้องมีรถนะครับไม่มีรถคือคอมมานโดนี่ต้องมีรถนะครับ ถ้าไม่มีรถนี่เราไม่สามารถเคลื่อนที่ไปที่อีกจุดหนึ่งได้นะครับนอกจาก คือ ถ้าเราวิ่งโง่ๆโด้งๆไปเนี่ยโอ้โหถ้าใครเห็นแล้ว หันปืนกระบอกปืนมายิงเราเนี่ยคือตายอย่างเดียว คือต้องหารถครับเดี๋ยวผมมาหารถตรงนี้ตรงนี้มีรถนะครับ ถ้ามีรถปุ๊บเดี๋ยวผมเคลียร์ตรงนี้แล้วก็แคมป์ตรงนี้เลยครับรอวงครับ ของที่ผมพกนะครับตะกี้ถึงไหนละถึงยาเนาะ ระเบิด2ระเบิดควันนะ2ระเบิดตุ้ม2เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย เอามาเป็นแนวนี้ ตานี้ผมเล่นสไนนะ เพราะว่า ทุกตานี้ ผมจะเล่นไซก้านะครับ คือ ป้องกันการชาร์จบ้านนะครับ เพราะว่าเราต้องไปแคมป์ที่บ้านนะ ถ้าหากในบ้านนั้นมีคนนะครับ ยังไงมันก็ต้องได้สเปรย์สู้กันนะครับ แต่ถ้าเรามีปืนที่เหนือกว่าเขา เพราะว่าเราไม่ได้มีของใส่เนาะ ผมก็เลือกเป็นไซก้า เขาถึงบ้านปุ๊บอัดตุ้มตุ้มตุ้มเลย เลือกลงบ้าน แถวแถวกลางวงไปเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าขอบวงอ่ะคนเยอะ คนเยอะมากขอบวง เช็คบ้านก่อนครับ เช็คถ้าไม่มีก็แคมป์อยู่ในบ้านเนี่ยครับ แล้วไปไหนอะ หากเราฆ่าศัตรูได้ในบ้านที่เราชนะครับ ชนะการชาร์จ เราสามารถเลือกเก็บของเขาได้นะครับ แต่ค่อยๆเก็บนะครับ เพราะว่าของคือระบบมันจะแนะนำของที่ มีประโยชน์ต่อตัวเองที่สุดนะครับ เสื้อเกราะอะไรเงี้ย โอ้โห ขึ้นมาเกราะ3หมวก3กระเป๋า3โอ้โห น่าเก็บมากบอกเลย แต่มันไม่สามารถเก็บได้นะครับ ดูแค่ให้น้ำลายไหลย้อย ไม่สามารถเก็บได้นะฮะ เนี่ยเราก็แคมป์ฮะ เดี๋ยวเราก็นี่ตรงนี้น่าจะมีคนนะแถวนี้ เดี๋ยวเราไปแคมป์แบบตรงกลางมีรถมา เปิดจุดเยอะก็ไม่ดีนะฮะ เล็งคือ ลูกกระสุนปืนเนี่ยกระทบเราเนี่ยแค่2นัดนี่ก็ เกือบจบแล้วนะครับ2นัดนี่เกือบจบเลย มันแรงมากครับ ไม่ใส่ของแล้วโดนยิงเนี่ยมาแล้วตัวนึง ปืนผิด โอ้โห เกือบตายผมไม่ได้จับปืนออโต้ ไปจับสไนป์บ้าเลย เห็นไหมโดนยิงแค่นัดเดียวป่ะเนี่ย มันลดไปเยอะนะครับ อันตรายมาก คือเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าผมมีไซก้านะมัน ตูมตูมตูมแล้ว ไม่ได้มันไม่ได้ยิงสวนกลับมานะครับ นี่ครับเราฆ่าศัตรูในบ้านนะครับ ยาเขาต้องเป็นของเรานะกับกระสุนของเขา คือเราสามารถเลือกเก็บได้แล้วไม่มีใครมา เขาเรียกว่าอะไร คือเราเปิดจุดไปแล้วนะครับดูของ แต่ว่าไม่มีใครสามารถยิงเราได้นะ นอกจากคือเราอยู่ในบ้านไงครับ นอกจาก จะโดนชาร์จอีกรอบนะฮะ นี่ครับของ เก็บได้ เหมือนเราเซตเก็บ auto ไว้แต่ว่า เก็บได้แค่ไม่กี่อย่างนะครับ โอเคต้องไปแล้วครับ วงมาแล้ว ศึกษาวงดีๆนะครับ ศึกษาวงศึกษา เขาเรียกว่าอะไรพื้นที่นะครับ เพราะว่าคอมมานโดนี่จำเป็นมากนะครับในการหาพื้นที่ที่ดีให้กับตัวเองนะฮะ วิ่งข้างหน้าตัวนี้ ขอแล้วครับ ถ้าเราเลือกตำแหน่งที่ไม่ดีด้านขวามีรถสีแดง ถ้าเราเลือกตำแหน่งไม่ดีเนี่ย ก็คือเราจะกลายเป็นเหยื่อให้เขาเชือดอีกแล้วนะครับ ลงรถมาก็ คือตายครับ ต้องหาตำแหน่งให้ตัวเองดีๆครับ คือเขาตามมาคันสีแดงตะกี้เปล่าเนี่ย แคมป์ครับ แคมป์บ้าน ยึดบ้าน แคมป์บ้าน เช็คบ้านก่อนนะครับ เคยเข้าบ้านแล้วไม่เช็ค ไปยิงไอ้ตัวหนึ่งไอ้ตัวข้างในนี่คานมายิง ฟรีๆเลยโอ้โห บ้าบอคอแตก เข้าสู่จุดคลายแมตช์นั้นนะครับ12ตัวนะครับ คือ9แล้วครับ8ตัวอ่ะ11 11แล้วเปล่าโอ้ตา คือเราต้องรู้จุดนะครับ10ตัวเนี่ย10ตัวสุดท้ายเนี่ย เรา10ตัวสุดท้ายเนี่ยเราต้องรู้จุดทุกตัวนะครับ คือเราจะได้ชิงได้เปรียบนะรู้จุดทุกตัวถ้าเรารู้จักชื่อเขาด้วยยิ่งดีนะครับ คือตัวนี้ ยิงอีกตัวหนึ่งชื่อนี้ อยู่ฝั่งซ้ายเรานะ คนนี้ยิงกับคนนี้คนนี้ชนะอยู่ฝั่งขวาเรานะอะไรเงี้ยคือ ต้องได้นะครับ ตอนนี้ วงถึงจุดที่มันแบบจุดเสี่ยงที่สุดแล้วครับ เดี๋ยวผมต้องเข้าบ้านที่มันอยู่กลางวงก่อนนะครับผม จะมีรถ1คันรถผมนี่จะใช้จนวงสุดท้ายนะครับ คือรถเนี่ย วิ่งไปเพื่อหามุมที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ ถ้าเรา เป็นมุมด้อยกว่าเขาเนี่ยมัน คือสรุปง่ายๆคือห้ามโดนยิงนะฮะคือโดนยิงก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวเหมือนครั้ง เหมือนมีแบบเราโดนยิงยังไม่ตายนะปั๊มเลือดเงี้ยมันเหมือนตอนใส่ของเงี้ยไม่ได้นะฮะ คือโดนยิงคือตายหายไม่มีโอกาสได้แก้ตัวแล้ว ใครที่เคยทำนี่จะรู้ดีนะคือไม่ได้คือการไม่ได้ใส่ของนี่คือคนโคตรบังนะเหมือนไปเป็นไก่นะฮะให้เขาเชือดนะฮะ เอาละครับเหลือ8ตัว ศึกษานะครับว่า คนนี้ชื่อนี้อยู่ตรงไหนคนนี้ชื่อนี้อยู่ตรงไหนเราจะได้เปรียบมากเลย มันยิงกันตรงนี้นะเราหาจุดไม่เจอ ยิงกันตรงไหนหาจุดเจอไหมอะไรเงี้ยครับ เหมือนเดี๋ยวผมต้องเคลียร์ข้างหลังก่อนถ้าเคลียร์ข้างหลังได้ก็คือไม่มีใคร มาหลอยหลังผมได้ละ มัน เนี่ยมาแล้วตัวนึง เดี๋ยวก่อน เฮ้ยมันหันมาแล้วมันหันมาแล้ว ตอนนี้ข้างหลังเคลียร์นะไอ้ตัวตะกี้มันเป็น คือมันชนะ คนข้างหลังมานะครับ โอเคข้างหลังเราเคลียร์แล้วเราเก็บแชมป์ของหลังวงได้แล้ว ตอนนี้เหลือ6ตัวนะครับรวมเรา หาตำแหน่งนะครับหาตำแหน่ง ตำแหน่งสำคัญมากครับ พื้นที่ก็สำคัญมาก เนี่ยวงแม่งเอ้ยวงมัน ไม่เคยแบบจะบีบมาหาเราสักครั้งเลย คือตอนนี้เขารู้นะครับว่าเราอยู่ในบ้านนะครับตอนเนี้ยคือมันต้องมีคนรู้แล้วว่าเราอยู่ในบ้านนะ วงก็จะมาละ โอเคเดี๋ยวเราจะเคลื่อนอีกครั้งนะครับ ต้องใช้รถนะครับ แต่ว่ามันมีคนเห็นเรานะครับ มันมีคนรู้จุดเรานะครับ เดี๋ยวเราต้อง ปาสโมกนะครับ เพื่อจะขึ้นรถนะ คือถ้าขึ้นรถ ถ้าเขารู้จุดเราแล้วเราขึ้นรถแล้วไม่ปาสโมกปูก่อนเนี่ย แค่นั่งนะฮะ สองนัดแล้วจึ๊กจึ๊กเงี้ยตายเลย <laughs> ผมเคยหลายหลายครั้งมาก เอาแล้วครับ อักครับ เดี๋ยวปัญหาก่อน ขึ้นรถมันก็ดีอย่างนะครับ ใครเล่นด่านปกติมันจะไม่มีก้อนหินแบบนี้นะ มันจะกว้างๆหน่อย เราขี่รถสามารถหาจุดได้ ก็สบายหน่อย แต่ว่าแคมป์ นอนงูนอนเนียนก็ดีนะครับ ก็ได้ ออกนอกวงอีก นี่ครับ นี่ครับ เจอตัวหนึ่งเจอตัวหนึ่ง นี่นะ เห็นไหมครับ เห็นกันไหมเนี่ยหัวขาวๆ เนียนมากเลยครับ เหลือสี่ตัวละ เก็บของก็ไม่ได้นะ อันตรายมากเลยในจุดนี้เหลือสามตัวด้านหลังถนนมีตัวหนึ่ง ยิงมาจากหลังถนนนะครับ ตัวหนึ่ง โอ้โห ตายแล้วครับ ไม่มีเสียงปืนด้วย ไม่มีอะไรสักอย่าง M4 ด้วย โอ้โหมัน เงียบไปไหมไอ้บ้าเอ้ย อยู่ไหนนะ ใช่ตัวหลังถนนไหมตะกี้ก็ไม่ลืมดูชื่อไปเลย และอีกตัว โอ้โห คือ ระบบมันเป็นอย่างนี้นี่เสียเปรียบมากเลยนะครับ คือ ยิงแบบไม่มีกระสุนอะไรเงี้ย ไม่มีแสงปืนเนี่ย เดี๋ยวเช็คก่อน เอาไปหนึ่งแดกหนึ่งดอก สองลูก เอาน้อยหนาไปกิน เก็บน้อยหนามีน้อยหนาไหมมีลูกหนึ่ง ตอนนี้ผมไม่มีควันนะฮะ แล้วก็วงอ่ะ ดู โอ้ เนี่ย ไอตัวเนี้ย ไอตัวเนี้ย คือควันตอนนี้ก็ไม่มีนะ แต่มีตุ้มลูกหนึ่ง ผมจะใช้ตุ้มแบบ ผมคิดว่ามันอยู่หลังก้อนหินนั่นแหละ เอาไปแดกหนึ่งอัน เอาตุ้มไปก่อนให้มันวิ่งนะ ยังไม่เจอครับตอนนี้ นั่นนั่นนั่นตัวแล้วมันก็ไม่ยิงมาด้วยนะ โอ้โห โคตรเสียง ปาระเบิดมา อ๋อ ผมคิดว่ามันคงจะมาทำแบบเอากระทะฟาดหรือเปล่า เสร็จไปแล้วนะครับ เราจะโชคดีอย่างนี้ โอกาสโชคดีมันค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเป็นคนที่มันนี่มันสเปรย์เราตายห่าไปแล้ว โอเค ชนะแล้วครับ 50 ตาครบแล้ว มาดูนะครับ ฉายาคอมมานโด คอมมานโด นี่ครับ ขึ้นมาแล้ว คอมมานโด เรียบร้อยครับ ถ่ายรูปไปก่อน นี่ครับ มาดูนะครับ คอมมานโดครับ เรียบร้อย เป็นไงครับเพื่อนๆ ความ คือฉายาเนี้ยเราต้องมีความอดทนนะครับ อดทนอดกลั้น แคมป์เรื่อยๆนะครับ หาจุดที่ได้เปรียบที่สุดนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ ถ้ามันขาดเหลือหรือว่าสงสัยอะไรนะ สอบถามใต้โพสต์เลยนะครับ หรือจะทักไปที่แฟนเพจก็ได้นะครับ ผมยินดีตอบทุกอย่างครับ สวัสดีครับ